สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องนี่ชั่นแหล่วมาอีกแล้วนะครับ มาเบิ่งงัวตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมที่บอกว่า ท้องใกล้คลอดนะครับ ตอนนี้ เรากำหนดคลอดไว้285มื้อนะครับ มื้อนี้ได้ เป็น286วันแล้วนะครับ286มื้อเนี่ยยังบ่ทันได้คลอดนะครับ ได้286มื้อแต่ วัวแม่นี่ยังบ่ทันได้คลอดนะครับ อันนี้เพื่อ อัปเดตนะครับ มาอัปเดตให้เบิ่งว่า ตอนนี้ได้285มื้อแต่ วัวยังบ่คลอดนะครับ ลองเบิ่งนมนะครับ เบิ่งนม ก็เริ่ม ใหญ่ขึ้นครับ ฐานเต้านมก็บวมนะครับ ฐานเต้านมบวม ใหญ่ขึ้นนะครับ มีฐานใหญ่ขึ้น หัวนมก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวขยับให้เบิ่งไกลๆครับ นี่นะครับ หัวนมบวมใหญ่ขึ้นนะครับ ยังบ่ฮู้คือกันครับว่า จะคลอดตอน มื้อใดนะครับ ลักษณะอาการที่สังเกตนะครับ ยังบ่ได้มีหยังที่สังเกต ที่บ่งบอกนะครับ บ่งบอกว่าจะคลอดนะครับ ตอนนี้มี นอกจาก ฐานแล้วก็หัวนม ฐานเต้านมเนี่ยบวมนะครับ แล้วก็หัวนมบวม ใหญ่ขึ้นนะครับ การกินก็ยังปกติครับ ยังกินหญ้าดี นะครับ ยังกิน อันตอนนี้เอา ใบไม้นะครับ มาให้เพิ่นแทะเล็มเล่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงค่ำๆแลงๆนะครับ ก็จะเข้าคอก กินฟางนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ท้องเพิ่นครับ ฝั่งที่เพิ่นลูกเพิ่นอยู่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นลูกเพิ่นขยับอยู่เรื่อยนะครับ เป็นนูนๆขึ้นมานะครับ บั้นท้ายตรงเงาหาง ก็ลดลงครับ ลดลงจากคลิปที่แล้วนะครับ หมายความว่าเพิ่น ยุบลง นะครับ ใจจดใจจ่อครับ ก็รอลุ้นว่าเพิ่นสิคลอดมื้อใดนะครับ ช่วงนี้ก็เฝ้าตลอดนะครับ เบิ่งบั้นท้ายเพิ่นครับ เห็นบ่ครับ นะครับ ก็หย่อนลงหลายแล้วนะครับ นะครับ อวัยวะเพศเพิ่นบวมหย่อนลงหลายเติบนะครับ น่าจะ ยังบ่ฮู้ว่าจะมื้อใดนะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับเนาะ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้กดติดตามนำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนถ่ายคลิปทำคลิปนะครับ ของช่องนี่ชั่นแหล่วของเฮานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ